สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้วันที่ 11 เดือน 4 แล้วนะคะ ก็ <coughs> เหมือนประมาณวันที่ 41 ของการลดความอ้วนเนาะ ก็วันนี้จอยจะไปเที่ยวพัทยาด้วยค่ะ แต่ว่าจอยจะพยายามคุมน้ำคุมขนมคุมอาหารนะคะ ให้ดีที่สุดนะคะ เท่าที่จะทำได้ ก็จะไม่กินสเปะสปะ ไม่กินอะไรที่มันเยอะแยะแต่แปรชานะคะ
เริ่มต้นโอเคนะคะ ด้วยอเมริกาโน่ไม่ใส่น้ำตาลค่ะ แต่ก็มาสะดุดที่ลูกชิ้นปลาทอดนะคะ
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can. Surrender to you. Take me in your arms and hold me. With your love, find my rest and I can see you lead.
แล้วก็มากินร้านนี้นะ Jasmine Cafe พัทยานะ
ก็เราก็กินพวกสลัดทูน่านะคะ สเต็กปลาแซลมอน โดยส่วนตัวจะสั่งสเต็กปลาแซลมอนมากินนะคะ แล้วก็แจมกับข้าวพวกสปาเกตตีขี้เมากับผัดซีอิ๊วเฟรนช์ฟรายทอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กินแจมๆด้วยกัน อร่อยมาก มานะคะ เราไปกินอาหาร breakfast ที่โรงแรมจัดไว้นะคะ มันรวมอยู่ในค่าห้องด้วย รสชาติก็จะจืดหน่อยอะค่ะ
เรามากินแก้วกะเพราปูต่อนะคะ คนเยอะอยู่นะ คนเยอะอยู่
เห็นไหมข้าวมันดิบ อะไรดิบ นอนนะข้าว
ขับรถมากินข้าวเย็นกันนะคะ ที่ครัวสมอไม้หรือเสมอไม้ ตรงชายทะเลนะคะ ร้านบรรยากาศดีมาก นี่ โอ้ น่ารักอะ น่ารักอะ
จัดการกินไข่เจียวไก่ทอดส้มตำยำวุ้นเส้นนะคะ กิน2คน หารตกกันคนละ300โอเคอยู่
วันนี้วันที่ 14 นะคะ ตื่นมาเกือบเที่ยงเลยนะ ตื่นมาก็กินจ้อของ อะไรอะ ไก่ย่าง5ดาว ไม้หนึ่ง หิวมาก เมื่อกี้กินหอยจ้อไป อะไรนะ ไม่ใช่หอยจ้อ จ้อไป2ลูก แล้วก็มาสั่งอเมริกาโน่เย็นที่อเมซอน แก้วหนึ่งแบบไร้น้ำตาลนะคะ
จอยนะและ item ที่เมกะบางนาไม่ใช่ร้านอาหารปกติที่ทุกคนกินกันนะ แต่จอยชอบกินตัวก๋วยเตี๋ยวมาไก่มารวยที่มันอยู่ตรงข้างบิ๊กซีมากๆเลยอะ มันอร่อยมาก จอยกินสูตรน้ำข้นนะ จอยไปกินทุกครั้งเลยเวลาที่ไปเมกะ มันตัดขาดไม่ได้จริงๆนะ คือเส้นเขาอะมันจะมีความรู้สึกแบบยืดหยุ่นมา เขาเลือกลวกจนเส้นมันใส แล้วตัวมะระเขาอะมันหวานนะ เข้าใจคำว่ามะระหวานไหม แล้วก็เลือกกินตัวอเมริกาโน่ไม่ใส่น้ำตาลเหมือนเดิมนะคะ ตอนเช้าของอีกวันหนึ่ง แล้วก็ขับรถไปต่างจังหวัดค่ะ ไปทำบังสกุล กับคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็น้องชายอีกคนหนึ่งด้วย ตกตอนเย็นนะคะ เราก็กินตัว ปิ้งหมูด้วยกันค่ะ แล้วเราก็เดินทางกลับบ้านนะคะ
70,000ประมาณ50,000กว่าบาท
มากินจ้า แต่เดี๋ยวจะยืนกินเลยนะ ยืนกินหลังรถเลย กินสักคำสองคำ แล้วก็ทิ้ง ดีมาก ค่ะวันนี้ก็วันที่16แล้วนะคะ16ใช่ไหม ใช่16ก็ทำสเต็กหมูเหมือนเดิมนะวันนี้ตื่นประมาณ10โมงนะคะ
เราก็กินสลัดหมูอบนะคะ แล้วก็กินอเมริกาโน่ แล้วก็กินแอปเปิลนะคะ คลายความหิว ตกตอนเย็นมื้อเย็นเรากินตัวจิ้มจุ่มค่ะ กินจิ้มจุ่มแถวๆบ้านรสชาติอร่อยใช้ได้เลย ถัดมานะคะ กินกาแฟอเมริกาโน่ แล้วก็กินตัวสลัดผักหมูอบเหมือนเดิมนะคะ แต่งวดนี้ไม่มีข้าวเลยนะ เป็นสลัดผักหมูอบ2ชิ้นค่ะ กินหมูเบิ้ลเลยค่ะ แล้วก็เดินทางนะคะ มาที่โฮมโปรบางพลี สระผมตัดผมนะคะ ไดร์ผมซอยผมออกนะคะ แล้วก็กินอาหารที่ฟู้ดคอร์ทของเขานะคะ เป็นพวกหม่าล่ายำ ไก่ทอดเกาหลีนะคะ แต่ว่าไม่ได้กินข้าว อันนี้ยำวุ้นเส้นแก้วนะคะ รสชาติดีแต่เผ็ด ดูหน้า ก็รีบกลับบ้านมานะคะ เปลี่ยนชุดเป็นงานขาวดำค่ะ อันนี้คือรูปร่างของจอยตอนนี้นะคะ ก็กินนักเก็ตไก่ของเพื่อนนะคะ แล้วก็มากินข้าวที่ร้านอาหารร้านหนึ่งนะคะ แถวๆนั้น กินหลายอย่างมากเลย บรรยายไม่ถูก กินแต่กับนะคะ ไม่ได้กินข้าว ก็มาปิดท้ายคลิปกันด้วยวันที่ 18 เดือน 4 นะคะ ก็ยังยืนหยัดการกินแบบไม่ได้กินแป้งเหมือนเดิม เดี๋ยวเราไปเจอกันอาทิตย์หน้าเลยนะคะว่า มันจะเป็นลักษณะยังไงบ้างนะคะ ของการ low carb high fat แบบที่เราทำอยู่